พี่ไม่กล้องครับ ไม่ร้องกล้องครับ
เรียบร้อยแล้ว
สองมือน้องยิกแม่บอกให้พี่ชาชา
จากฉันคนเดิมจากรักไม่ คนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวัน ตายจะคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านนันทวัฒน์เจริญวรรณ ตลอดถึง ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่มากมายให้เกียรติกับงานมงคลสมรสของน้องน้ำทิพย์และนายอภิชาติจันแก้วในค่ำคืนนี้ทุกท่านครับ ด้านขวามือของผมนะครับ ที่กำลังเดินมา ด้วยความยากลำบากก็ดีด้วยความตั้งใจก็ดีปรบมือเป็นกำลังใจกับน้องทั้งสองคนด้วยครับเริ่มแต่นาทีนี้
รักเธอ
โอ้ชันชีกันมาแล้วแสดงว่ารักนี้ต้องมีกติกาแน่เลย น่ารักครับปรบมือครับเป็นกำลังใจกับคู่บ่าวสาวด้วยครับ ครับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายด้วยครับเรียนเชิญเลยครับคุณพี่สามารถคุณพี่แหม่มนะครับ ท่านนันทวัฒน์เจริญวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกียรติกับทางเจ้าภาพ ตลอด ถึงท่านนั้นเป็นญาติของฝ่ายเจ้าสาวด้วยนะครับรับทราบข่าวมานะก็ต้องขอบคุณ ทีมข่าวด้วยเรียนเชิญท่านบนเวทีด้วยครับ และขอกราบเรียนเชิญผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับขอเรียนเชิญท่านสจบรรจงศักดิ์ลอยชื่นบนเวทีแห่งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ และท่านสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ขอกราบเรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละแมนะครับท่านสุกิจแก้วเพชรเรียนเชิญบนเวทีแห่งนี้ด้วย อ่า เรียนเชิญครับท่าน ผู้ฟังนะครับ อ่ะ ทุกท่านครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จัดมาอะไรให้สวยๆหน่อยเป็นเกียรติอย่างให้คู่บ่าวสาวเชิญครับ มอบไปทางในส่วนของฝ่ายเจ้าบ่าวครับปรบมือไว้เป็นเกียรติกับทางเจ้าบ่าวด้วยครับ และก็มอบให้กับทางเจ้าสาวนะครับน้องน้ำปรบมืออีกครั้งครับ และกับผมขอเรียนเชิญท่าน สุนทรจำเมืองให้เกียรติเป็นผู้อวยพรให้กับคู่บ่าวสาวประกาศเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่าน รองผู้ว่าการจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับท่าน พ่อคุณแม่นะครับ ของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งของฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับแล้วก็ท่านแขกผู้เกียรติ ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ นะครับทุกท่านก็คงจะรู้สึก ยินดีนะครับที่ได้ร่วมมาเป็นสักขีพยานนะครับใน วันที่สำคัญอย่างยิ่ง ของน้องทั้งสองคนนะครับ เพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่ความรัก ของน้องทั้งสองทั้งเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะครับได้ เจริญงอกงามเติบโต แข็งแรงเต็มที่นะครับพร้อมที่จะผลิดอกออกผลต่อไปข้างหน้านะครับก็อยากจะฝากน้องๆทั้งสองว่าความรักนะครับก็เหมือน เปรียบเสมือนต้นไม้นะครับที่เราจะต้องหมั่น พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือจะต้องเติมความรัก ที่มีในวันนี้นะครับ เติมต่อไปเรื่อยๆนะครับนอกจากความรักสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความเข้าใจนะครับความเข้าใจก็เปรียบเสมือนต้นไม้เราพรวนดินรดน้ำอย่างเดียวเราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ความเจริญงอกงามมันก็ไม่สามารถที่จะเติบโต ได้ไปข้างหน้านะครับ ก็ขอให้น้องทั้งสองได้ใช้ ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ไม่สำคัญนะครับว่า ใครจะเป็นช้างเท้าหน้า ใครจะเป็นช้างเท้าหลังนะครับแต่ขอให้น้องทั้งสองแค่ เดินไปด้วยกัน เดินไปพร้อมกันนะครับ เดินไปในทิศเดียวกันนะครับสำหรับชีวิตคู่ก็อยากจะฝากน้องทั้งสองว่าก็เหมือนลิ้นกับฟันนะครับก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็อยากให้น้องเมื่อถึงวันนั้นที่น้องเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาก็อยากให้น้องคิดถึงวันนี้ นะครับวันที่น้องสองคนเข้าประตู วิวาห์ด้วยกัน วันที่น้องสองคนรักกันนะครับ ขอให้ใช้ความรัก เป็นเครื่องนำทางตลอดจนความเข้าใจ ซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดนะครับก็เนื่องในวันนี้นะครับก็ด้วย พลังแห่งความยินดีนะครับของพี่น้อง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตลอดจนพลังแห่งความรัก ของน้องทั้งสองตลอดจน คุณพ่อคุณแม่ของ น้องทั้งสองฝ่ายนะครับก็ได้โปรดบันดาลให้ ให้ชีวิตคู่ของน้องทั้งสองได้ประสบความสุข ประสบความชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทอง นะครับมีครอบครัวที่สมบูรณ์ นะครับมีความสุขความเจริญต่อไปข้างหน้าตลอดกาลและตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับต้องขอบพระคุณท่านสุนทรจอมเมืองนะครับที่ท่านนันทวัฒน์เจริญวรรณอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวเชิญครับ
ที่จริงได้เร็วนะนายอำเภออวยพรครอบเร็วนี่นะ <laughs> ครับท่านนายอำเภอละแม่นะครับท่านสมาชิกสภาจังหวัด ชุมพรเขตละแม่นะครับท่านนายกอบต คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับคุณแล้วก็มาดกับแมมแล้วก็น้องลูกกล้า นะครับกับน้องเบียร์ไหมเบียร์เออ ไม่เมาที่นี่นะเมายังนะ <laughs> นะครับก็ดีใจแทนทางสองครอบครัว นะครับที่วันนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะ นะครับทางฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีทางลูกสาวเพิ่มขึ้น มาดกับแมมก็มีลูกบ่าวเพิ่มขึ้นนะครับยังลูกคนเดียวได้ลูกสองคนแล้วนะรอบนี้ นะครับก็ขออวยพรให้หลานทั้งสองนะครับผมมีศักดิ์เป็นตาครับเป็นตา นะครับเป็นตา มีความสุขในการครอง คู่นะครับแล้วก็จำคำที่ท่านนายอำเภอ ได้ ให้โอวาทไว้นะได้สอนไว้นะครับ มีอะไรก็ที่สำคัญคือให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับครองคู่กันแล้วก็ มีลูกมีหลานให้ท่านได้ชื่นชมที่นะเออนะครับก็มีความสุขมากนะครับขอบคุณครับ
แม่ร้อยชื่นใจนะครับพอแรงตายบ้านเราถึงบันไดหัวใจขอบคุณการเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านบนเวทียกเว้นเจ้าสาวครับมีความหมายไงพี่มาดขอบคุณแค่คิด
สวัสดีครับ สวัสดี ญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ขอเดินกะขอขอบคุณทุกท่าน ดีใจดีใจจริงๆเลย ที่มารวมที่มาช่วยกัน ตลอดไปถึง แม่ครัว ทำอาหารกับข้าวได้ ในเลียงอย่างทั่วถึง มีค่าตกบกพร่อง ก็ต้องขอขออภัย ขอโทษทุกๆคนสิ่งได้แก่ค่าตกบกพร่องก็ขออภัย แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกิน แล้วก็ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับเดี๋ยวชมดนตรีกันก่อนอยากแค่ปรับอยากแค่ปรับ ชมดนตรีร้อยๆของวงซีซั่น โลโลเคยมั่นรับมา <laughs> ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มากนะพี่นะ อย่ามัวไปเห่อแสงไฟในเมืองมันคำ อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเต็มตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวและหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมงานทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว จะสอนตามส่งอย่าไปลองตามหัวไปคว้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาบ้านนี้ พ่อของพี่มองหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตามาฝากน้องบ้านนา อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน อยากฟังผลงานเพลงไหนก็แนะนำพวกเราเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะช่วงนี้ก็อยู่กับพวกเราซีซันนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้าดี พอของพี่มองหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อเหล้าดองยามาฝากมังกรบ้างนะ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อตอนนี้เลยเหรอ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน อย่าพายิ่งงามกลับมายาม น้ำใจ นี่โต๊ะหน้าเวทีมาแล้วนะ หากหา มาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน